เจมส์เป็นวัยรุ่นทั่วไป ที่ชื่นชอบในการขับรถซิ่ง และเปิดร้านซ่อมรถเล็กๆภายในหมู่บ้าน เจมส์จะมีเพื่อนอยู่หนึ่งคน ที่ชื่นชอบในการขับรถซิ่งเหมือนกัน และมักจะมาหาเจมส์ในยามเย็น เพื่อมานั่งเล่นพูดคุยตามประสาวัยรุ่น เฮ้ยเจมส์ คันนี้ใกล้วิ่งได้ยังวะ พรุ่งนี้ก็วิ่งได้แล้วบัง เหลือเก็บงานนิดๆหน่อยๆ เอาไปงานพี่โต้งกันไหม พรุ่งนี้วันเกิดแก ได้ โดยในวันพรุ่งนี้ ทั้งคู่จะต้องไปงานวันเกิดพี่โต้ง พี่ที่ทั้งคู่นั้นรู้จักและนับถือ และอยู่ในวงการรถซิ่งเช่นเดียวกัน ซึ่งต้องเดินทางไปในตัวจังหวัดในวันพรุ่งนี้ ช่วงเช้าวันต่อมา เจมส์ก็ได้เช็ครถเพื่อเตรียมความพร้อม โดยการเดินทางในครั้งนี้ จะออกเดินทางไปในช่วงเย็น และระยะการเดินทางก็ใช้เวลาไม่เกิน2 ชั่วโมง จึงทำให้ทั้งคู่ไม่รีบสักเท่าไหร่ ช่วงเย็นของวันนั้น ทั้งคู่ก็ออกเดินทางเพื่อไปงาน โดยการขับรถของทั้งคู่ ก็จะมีจังหวะขับหวาดเสียวกันบ้าง ซึ่งน้องๆต้องห้ามทำตามโดยเด็ดขาด เพราะพลาดมาอาจจะเกิดความสูญเสียตามมาได้ ในเวลาต่อมา ทั้งคู่ก็เดินทางมาถึงยังงานวันเกิด โดยการไปร่วมงานในครั้งนั้น ก็เป็นไปอย่างสนุกสนานเรียบง่าย มีการกินเลี้ยงกันเล็กๆน้อยๆและต้อนรับทั้งสองเป็นอย่างดี เฮ้ยเจมส์ วันนี้เองไม่นอนที่นี่จริงๆหรอวะ ครับพี่ ขับรถกลับก็ดูดีๆแล้วกัน ช่วงขากลับก็ระวังด่านด้วย พี่โต้งเจ้าของวันเกิดได้ชวนทั้งคู่นอน เพราะไม่อยากให้ขับกลับในช่วงกลางคืน เพราะทั้งคู่ขับรถซิ่งมา เกรงว่าจะมีด่านตำรวจระหว่างทางกลับก็เป็นได้ แต่เจมส์ยืนยันว่าจะกลับ เพราะตนเกรงใจพี่โต้ง และถ้าเจอด่านก็คงจะหาเส้นทางหลบได้ คงจะไม่มีอะไรให้น่าเป็นห่วง 5 ทุ่มของวันนั้น ในขณะที่การเลี้ยงได้ใกล้เลิก เจมส์กับบังก็ได้เตรียมตัวกลับ และบอกลาพี่โต้งพี่เจ้าของงานวันเกิดในวันนี้ ระหว่างเดินทางกลับมานั้น ทั้งคู่ก็เดินทางด้วยความระมัดระวัง และคอยดูทางด้านหน้าที่ห่างออกไป เพราะต้องระวังตำรวจที่อาจจะตั้งด่าน จะได้ไหวตัวทันในการจอดรถ แต่สิ่งไม่อยากเจอกับต้องเจอ จนทำให้ทั้งคู่ได้จอดรถริมทาง ในเส้นทางด้านหน้าที่ทั้งคู่มองเห็น ได้มีด่านตำรวจตั้งอยู่ที่ด้านหน้า จึงทำให้ทั้งคู่ไปต่อไม่ได้ ขับรถมอไซค์แบบทั้งคู่จะรู้ดีว่า ขืนขับรถเข้าด่านตำรวจไป มีหวังถูกยึดรถเข้าโรงพักอย่างแน่นอน ทั้งคู่ได้จอดรถและคิดหาวิธี และได้เปิด GPS เพื่อดูเส้นทางลัด เพื่อเลี่ยงด่านตำรวจในครั้งนี้ เจมส์ได้ศึกษาเส้นทางแล้ว จึงเลือกที่จะเข้าไปซอยด้านหน้า เพราะจะสามารถทะลุอีกเส้นทางได้ และจะทำให้ทั้งสองไม่เจอกับด่านตำรวจที่ตั้ง ในซอยที่ทั้งคู่เข้ามานั้น เป็นซอยที่เปี่ยวและวังเวงเอามากๆ ซึ่งสองข้างทางจะเต็มไปด้วยป่า และไม่มีรถสัญจรเลยแม้แต่คันเดียว ขับรถเข้ามาได้สักพัก เจมส์ก็สังเกตไปที่ด้านหน้า เห็นเป็นยายแก่ๆกำลังเดินอยู่ริมทาง แต่งตัวด้วยชุดขาวคล้ายกำลังจะไปวัด แต่ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน ใครจะเดินทางไปวัดทำบุญกันตอนนี้กันแน่ จู่ๆบางที่ขับรถตามหลังมา กลับเร่งเครื่องแซงขึ้นมาคล้ายกับกำลังหนีอะไร พร้อมพยักหน้าให้ตามมาด้วยสีหน้าที่ตกใจ ด้วยความสงสัยกับสิ่งที่บางเจอ ทำให้เจมส์ได้หันหลังไปที่ด้านหลัง กลับพบเป็นยายคนนั้นกำลังวิ่งตามตนมาติดๆ เจมส์ได้เร่งเครื่องหนีด้วยความตกใจ เพราะไม่มีคนที่ไหนวิ่งตามรถได้ขนาดนี้แน่ๆ ความเร็วตอนนั้นก็เร็วพอสมควร แต่ก็ไม่ทำให้ผียายห่างออกไปเลยแม้แต่นิดเดียว จนผียายเกือบเอื้อมถึงรถของตนด้วยซ้ำ ทั้งคู่เร่งเครื่องอย่างเต็มกำลัง ในตอนนั้นมีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมด เพราะยายผีตนนี้ช่างวิ่งเร็วเอามากๆ โชคดีในครั้งนั้น ทั้งคู่ได้ขับมาเจอทางหลัก โดยที่ไม่มีใครได้รับอันตรายใดๆ ทั้งคู่ได้หาที่ปลอดภัยจอดพัก และได้พูดคุยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ที่ทั้งคู่ได้เจอมาในซอยนั้น จากคำบอกเล่าของบางที่ขับด้านหลัง ในขณะที่ขับรถผ่านยายชุดขาว ตนเองก็ไม่ได้คิดอะไร และไม่คิดถึงเรื่องผีด้วยซ้ำ แต่ในขณะที่ขับรถมาเรื่อยๆ บังได้ยินเสียงคล้ายกับอะไรวิ่งตาม ตนจึงได้หันไปดูทันที แต่สิ่งที่เห็นนั้น เป็นยายแก่ๆที่ผ่านมา ได้วิ่งมาข้างๆรถของตนแบบประชันชิด รุ่งเช้าของวันต่อมา ในขณะที่ทั้งคู่ได้อยู่อู่ของเจมส์ ก็ยังพูดคุยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น ซึ่งจากข้อมูลที่เจมส์ได้ทราบมา ว่าผีที่ตนได้เจอมาในครั้งนั้น คือผียายสปีดที่โด่งดังที่หาดใหญ่ โดยตำนานของยายสปีดนั้น คือชาวบ้านที่อาศัยอยู่ซอยนั้น และมักจะมีเด็กแว้นเข้ามาซิ่งอยู่เป็นประจำและได้พุ่งชนยายเข้าไปเต็มๆจนทำให้ร่างของยายขาดออกเป็นสองท่อน โดยเรื่องราวที่แท้จริงของยายสปีดนั้น ซึ่งยายสปีดนั้นไม่ได้มีอยู่จริง ซึ่งเป็นการแต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อให้เด็กแว้นนั้นกลัว และไม่กล้าที่จะมาซิ่งรถในซอยนั้น เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุลงได้ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ